มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คำพูดสุดท้ายหลวงปู่แสง ญาณวโร บอกเอาไว้ก่อนละสังขาร จากกรณีการละสังขารของหลวงปู่แสง ญาณวโรพระเกจิชื่อดัง แห่งวัดป่าดงสว่างธรรม อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เมื่อเวลา 19:13 นาทีของวันที่ 19 มิถุนายน 2566 สิริอายุ 99 ปี 75 พรรษา ซึ่งทางลูกศิษย์ได้กล่าวไว้ว่าหลวงปู่แสงมีแต่ธรรมที่ให้ ยกตัวอย่างของการแจกของที่คนนำมาถวายก็จะสละออก ใครถวายอะไรมาแจกหมดเดี๋ยวนั้น การประพฤติทางโลกแสดงถึงทางธรรม สละละวาง ลูกศิษย์ยังเผยว่าเมื่อช่วงเวลาที่อาพาธหนัก หลวงปู่แสงมีดำริในช่วงมีธาตุขันธ์ว่าอาตมาบ่มาเกิดอีกเด้อภพสุดท้าย ท้ายสุดละ นอกจากนั้นยังมีดำริว่า หากละสังขารขอให้จัดงานเผาสรีระสังขารอย่างเรียบง่าย และไม่ขอพระราชทานเพลิง ดังนั้นที่ประชุมมีมติให้เผาสรีระสังขารหลวงปู่แสง ในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 ที่วัดป่าดงสว่างธรรม อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร คำพูดสุดท้ายหลวงปู่แสง ญาณวโรบอกเอาไว้ก่อนที่จะละสังขาร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ